ข้าอยากเห็นที่ที่ขุนหลวงส่องกล้องดูดาวด้วยอะค่ะ อยู่ที่ไหนนะเจ้าคะ
ที่พระที่นั่งไกรสรสีหราช และที่โบสถ์เซนต์เปาโล ณ ทะเลชุบศรนั้นฤา
เจ้าค่ะ ข้าอยากเห็น
เราก็อยากเห็นเหมือนกันนะอ๋อเจ้า สวัสดีครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่เรามาพระที่นั่งเย็นจังหวัดลพบุรี จุดประสงค์ก็เพื่อสำรวจดูจุดที่คาดว่าสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทอดพระเนตรปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ จันทรุปราคาเต็มดวง ที่เกิดขึ้นเช้ามืดวันที่ 11 ธันวาคม พ.ศ. 2228 เนื่องจากคราวที่แล้วเนี่ยเราได้ข้อมูลที่น่าจะคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับจุดทอดพระเนตรจันทรุปราคา ข้อมูลนั้นบอกว่าทอดพระเนตรที่สีหบัญชรคือหน้าต่างตรงมุกเด็ดของพระที่นั่งเย็นที่หันไปทางทิศตะวันออก แต่เมื่อเรากลับมาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมทำให้รู้ว่าจันทรุปราคาครั้งนั้นเกิดทางทิศตะวันตก ข้อมูลใหม่นี้มาจากสองส่วนครับ ส่วนแรกเป็นข้อมูลทางดาราศาสตร์ ที่สำคัญก็คือแผนที่ดาว จากแหล่งหนึ่งที่เชื่อถือได้คือแผนที่ดาวจากเว็บไซต์ Stellarium ที่ย้อนกลับไปดูในวันที่ 11 ธันวาคม พ.ศ. 2228 หรือว่าค.ศ. 1685 ได้ ข้อมูลส่วนที่สองเป็นบันทึกของบาทหลวงนิกายเยซูอิตที่อยู่ในเหตุการณ์ บาทหลวงกลุ่มนี้มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์และก็ดาราศาสตร์ ได้บันทึกปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวงในครั้งนั้นเอาไว้ ต่อมาก็มีนักวิชาการคือศาสตราจารย์เวนออคิสตันและคณะ ศึกษาค้นคว้าแล้วก็ลงพื้นที่จริงได้สำรวจ ซึ่งตรงนี้ก็ช่วยยืนยันว่าจุดทอดพระเนตรจันทรุปราคาเนี่ยไม่ใช่หรือไม่น่าจะใช่สีหบัญชรทิศตะวันออกตรงมุกเด็ดขององค์พระที่นั่งเย็น แต่ถ้าหากว่าจันทรุปราคาในครั้งนั้นเนี่ย เกิดตอนหัวค่ำนะครับซึ่งพระจันทร์เนี่ยเป็นช่วงขึ้น ทางทิศตะวันออก งั้นการที่จะมาทอดพระเนตรตรงมุกเด็ดนะครับที่สีหบัญชรนี้ก็จะสะดวกมากเลยครับ อันนี้เรามาดูแผนที่ของสเตลาเรียม วันที่ 11 ธันวาคม คศ 1685 หรือตรงกับพศ 2228 ช่วงเช้ามืดประมาณตี 4 กว่าๆอันนี้เป็นแผนที่ภาพรวมก่อนนะครับให้เห็นกว้างๆก่อน มองไปทางทิศตะวันตกก็จะเห็นตัวหนังสือ W ก็คือ West เป็นทิศตะวันตก นะครับก็คือชัดเจนเป็นข้อมูลหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ว่าจันทรุปราคาเต็มดวงในครั้งนั้นเนี่ยเกิดทางทิศตะวันตกไม่ใช่ทิศตะวันออก อันนี้เป็นแผนที่ดาวขยายให้เห็นดวงจันทร์ชัดขึ้นในจังหวะเกิดจันทรุปราคาเต็มดวงที่เรียกว่า totality ครับ เกิดช่วงตี 5กว่าๆ เนี่ยภาพวาดโดยจิตรกรฝรั่งเศส มีข้อมูลว่าตัวจิตรกรเนี่ยไม่ได้เดินทางมาสยาม เขาว่าตามคำบอกเล่าของบาทหลวงคณะเยซูอิตที่อยู่ในเหตุการณ์ การวาดก็คงมีคลาดเคลื่อนบ้าง แต่หากว่าโดยสาระสำคัญแล้วเนี่ยก็มีจุดที่น่าสังเกตครับ คือบานหน้าต่างด้านบนโค้ง เป็นเอกลักษณ์ของหน้าต่างและประตูสมัยสมเด็จพระนารายณ์หน้าต่างไม่สูง บาทหลวงซึ่งนั่งอยู่ที่ลานข้างนอกเนี่ยยืนขึ้นแล้วก็ยกกล้องดูดาว 12 ฟุต มาปรับตั้งมุมและก็ทิศถวายสมเด็จพระนารายณ์ได้ ซึ่งถ้าหากเป็นหน้าต่างตรงมุกเด็ดจะลำบากมาก ต้องใช้บันไดพาด หรือไม่ก็ต้องตั้งแท่นยกพื้นสูง เพื่อให้บาทหลวงขึ้นไปใกล้ๆสมเด็จพระนารายณ์ ด้านหน้าของภาพวาดมองเห็นละลอกคลื่น ก็คือตรงนั้นเนี่ยเป็นขอบของทะเลชุบศรทางทิศตะวันตก สอดคล้องกับที่บาทหลวงบันทึกไว้ว่า Water Terrace หรือว่าระเบียงริมน้ำ ซึ่งถ้าเราดูสถานที่จริงก็มีจุดหนึ่งที่สอดคล้องกัน จากการศึกษาของศาสตราจารย์เวนออกิสตันและคณะ ทำให้เราทราบข้อมูลว่าคณะของบาทหลวงเนี่ยได้กลับไปพักผ่อนที่บ้านของฟอลคอนตอน 5 ทุ่ม หลังจากนั้นตอนตี 3ก็ลงเรือเดินทางมาที่จุดสังเกตการณ์ซึ่งตั้งอยู่ทางด้านตะวันตกของพระที่นั่งไกรสรสีหราชตรงระเบียงที่ติดกับ ทะเลชุบศรเพื่อจัดเตรียมอุปกรณ์และกล้องดูดาว อันนี้ก็เป็นบันทึกของบาทหลวงอีกส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านรวมๆไปก่อนนะครับ Went to the gallery where the observation was to be made. It was then near 3 of the clock in the morning. We prepared a very good telescope for His Majesty, 5 foot long, in a window of a room that looked into the gallery where we were. The king expressed a particular satisfaction seeing all the spots of the moon in the telescope. He put several questions to us during the eclipse. He had a mind to look in a telescope 12 foot long. He suffered us to rise and stand in his presence and would look in the telescope above us. For we must needs set it to its point when we present it to him. วงเล็บตาชาร์ต1688 ก็คือปีคศ ขอลองแปลดูนะครับ ไปที่จุดสังเกตการณ์ตอนนั้นใกล้ตี 3แล้ว เราในที่นี้ก็หมายถึงคณะบาทหลวงเยซูอิตนะครับ เตรียมกล้องดูดาวขนาดยาว 5 ฟุตสำหรับฝ่าพระบาทได้ทอดพระเนตร กล้องนี้อยู่ตรงหน้าต่างของห้องที่มองออกมาตรงลานที่พวกเรานั่งสังเกตการณ์ พระราชาทอดพระเนตรจุดต่างๆบนผิวดวงจันทร์ สมัยนี้ก็คงหมายถึงเครเตอร์หรือว่าหลุมของอุกาบาตบนดวงจันทร์นั่นเองครับ ทรงพอพระทัยมาก ทรงถามพวกเราหลายคำถามขณะที่ทอดพระเนตรจันทรุปราคา ทรงต้องการทอดพระเนตรผ่านกล้องดูดาวยาว 12 ฟุตของพวกเราด้วย ทำให้พวกเราลำบากอยู่บ้าง ที่ต้องยกขึ้นตั้งตรงหน้าต่าง แล้วก็ปรับตั้งมุมใหม่ให้พระองค์ท่านทอดพระเนตร บาทหลวงตาชาติบันทึกไว้ในปีค.ศ. 1688 ครับวันนี้เป็นตารางที่บาทหลวงนิกายเยซูอิตได้บันทึกเอาไว้ในการสังเกตจันทรุปราคาเต็มดวง เช้ามืดวันที่ 11 ธันวาคม ค.ศ. 1685 หรือว่าพ.ศ. 2228 โดยเงามืดเนี่ยจะเริ่มในเวลา ตี 4:22 น.แล้วถัดจากนั้นก็คือเต็มดวงเนี่ยตอน ตี 5:15 น.เงามืดเนี่ยสิ้นสุดตอน 6 โมงเช้า 9 นาที แล้วตรงนี้เป็นจุดสำคัญครับตัวคอลัมน์ถัดมาก็คือดวงจันทร์ จะเห็นว่าตัวเลข altitude ก็คือมุมเงยเนี่ยลดลงก็คือดวงจันทร์กำลังตกรับขอบฟ้าทางทิศตะวันตก อาซิมุตก็คือมุมทิศนะครับ288 องศา 290 องศา แล้วก็ 293 องศา อันนี้บ่งบอกว่าเป็นทิศตะวันตกค่อนข้างไปทางทิศเหนือเล็กน้อยนะครับ อันนี้ชัดเจนเป็นหลักฐานที่แสดงว่าจันทรุปราคาเต็มดวงในเช้ามืดวันนั้นเนี่ยเกิดในฟากฟ้าทางทิศตะวันตกไม่ใช่ทิศตะวันออกครับ อันนี้เป็นภาพถ่ายที่คณะของศาสตราจารย์เวนออคิสตันลงพื้นที่พระที่นั่งเย็นได้ถ่ายเอาไว้ แล้วก็ระบุว่าน่าจะเป็นจุดที่ทอดพระเนตรจันทรุปราคาเต็มดวง จากข้อมูลทางดาราศาสตร์ แผนที่ดาว บันทึกของบาทหลวงนิกายเยซูอิตที่อยู่ในเหตุการณ์ และการศึกษาค้นคว้าของศาสตราจารย์เวนออคิสตันและคณะ เราพอจะบอกได้ว่าสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทอดพระเนตรจันทรุปราคาเต็มดวงที่อาคารหลังนี้ เป็นอาคารอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของพระที่นั่งเย็น มีหน้าต่างหันไปทางทิศตะวันตก ด้านบนของหน้าต่างเป็นทรงโค้ง หน้าต่างอยู่ในระดับที่ไม่สูง จะเห็นมีลานด้านหน้าติดหน้าต่าง เป็นที่ตั้งกล้องดูดาวของบาทหลวง และตั้งกล้องดูดาวถวายสมเด็จพระนารายณ์ให้ทอดพระเนตร และเราจะเห็นว่าอาคารหลังนี้อยู่ติดขอบทะเลชุบศรทางทิศตะวันตก มองในภาพรวมแล้วเนี่ยค่อนข้างสอดคล้องกับภาพวาดที่จิตรกรฝรั่งเศสวาดตามคำบอกเล่าของบาทหลวงตาชาร์ต คณะบาทหลวงนั่งอยู่ที่ลานด้านหนึ่ง ขุนนางสยามนั่งอยู่อีกด้านหนึ่ง บาทหลวงมีกล้องดูดาวยาว 12 ฟุต ส่วนสมเด็จพระนารายณ์ทอดพระเนตรผ่านกล้องดูดาวยาว 5 ฟุต กล้องทั้งหมดอยู่บนขาตั้ง อันนี้ทางเราลองเช็คมุมทิศหรือว่าอาซิมุตที่อาคารหลังนี้ครับ ตามตารางที่อธิบายไปก่อนหน้านี้ จันทรุปราคาเต็มดวงพอดีที่มุม 290 องศา ทิศตะวันตกก็คือ 270 องศา ก็แสดงว่าจันทรุปราคาเกิดทางทิศตะวันตกค่อนไปทางทิศเหนือเล็กน้อยครับ อันนี้เป็นภาพมุมสูงนะครับ ต้องขอขอบคุณรายการเปิดตำนานกับเผ่าทอง นะดำเนินรายการโดยอาจารย์เผ่าทองทองเจือ ออกอากาศทาง PPTV HD 36 นะขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ ลองเช็คทิศ เอาสมาร์ทโฟนที่มีเข็มทิศวางบนขอบหน้าต่างด้านตะวันตกของอาคารหลังนี้ เช็คมุมทิศหรือว่าอาซิมุตของจันทรุปราคาที่สมเด็จพระนารายณ์ทอดพระเนตร ตัวเลข 270 องศา หมายถึงทิศตะวันตก การนับองศาของมุมทิศหรือว่าอาซิมุตเนี่ย นับจากทิศเหนือครับ ทิศเหนือเป็น0องศา แล้วนับตามเข็มนาฬิกากลับมาบรรจบที่ทิศเหนือ ดังนั้น 90 องศาก็คือทิศตะวันออก 180 องศาคือทิศใต้ 270 องศาคือทิศตะวันตก จันทรุปราคาเต็มดวงเช้ามืดวันที่ 11 ธันวาคม 2228 มุมทิศเนี่ยอยู่ประมาณ 280-290 องศา ก็คือทิศตะวันตกค่อนไปทางทิศเหนือเล็กน้อย สืบเนื่องจากการทอดพระเนตรจันทรุปราคาเต็มดวง ซึ่งช่วยให้บาทหลวงนิกายเยซูอิตคำนวณตำแหน่งเส้นแวงหรือว่าลองจิจูดของเมืองลพบุรีได้สำเร็จ ส่งผลให้ตำแหน่งที่ตั้งเมืองลพบุรีในแผนที่โลกในสมัยนั้นละเอียดแม่นยำยิ่งขึ้น ในภาพวาดเหตุการณ์ทอดพระเนตรจันทรุปราคา จะเห็นมีบุคคลหนึ่งอยู่ข้างๆสมเด็จพระนารายณ์ เขาคือคอนสแตนตินฟอลคอน หรือว่าเจ้าพระยาวิชเยนนั่นเอง หลังจากเหตุการณ์นี้คอนสแตนตินฟอลคอนเห็นเป็นโอกาสดีในทางวิทยาการดาราศาสตร์ จึงทูลแนะนำให้สมเด็จพระนารายณ์มีพระบรมราชานุญาต ให้คณะบาทหลวงสร้างหอดูดาวที่ลพบุรี รวมทั้งสร้างวิทยาลัยเพื่อเผยแพร่ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ด้วย จึงเป็นที่มาของวัดสันเปาโล การก่อสร้างคาดว่าเริ่มในปีพ.ศ. 2229 แต่น่าเสียดายที่ความตึงเครียดทางการเมืองทวีความรุนแรงขึ้น เนื่องจากออกพระเพทราชาและหลวงสรศักดิ์ไม่ชอบพวกฝรั่งเศส และวางแผนยึดอำนาจสมเด็จพระนารายณ์ ประกอบกับสมเด็จพระนารายณ์ทรงประชวรหนัก และสวรรคตในวันที่ 11 กรกฎาคม พ.ศ.
2231 ออกพระเพทราชาขึ้นเป็นกษัตริย์ พวกฝรั่งเศสจึงถูกขับไล่ออกจากสยาม การก่อสร้างที่วัดสันเปาโลจึงหยุดชะงักตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก่อสร้างไปได้เพียงบางส่วนอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับ หอดูดาวแปดเหลี่ยมสร้างไปได้แค่2ด้าน อาคารวิทยาลัยก็มีเพียงแค่ฐาน อย่างไรก็ตามครับตามเจตนารมณ์เนี่ยจึงถือว่าหอดูดาววัดสันเปาโลเป็นหอดูดาวแห่งแรกในสยามและในประเทศไทย วัดสันเปาโลเนี่ยตั้งอยู่ห่างจากพระที่นั่งเย็นไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ประมาณ 3.32 กิโลเมตรนะครับ อันนี้วัดเป็นเส้นตรง หรือคร่าวๆก็คือ 3 กิโลเมตรครึ่ง วัดสันเปาโลเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟลพบุรีครับ มีปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่สำคัญอีกปรากฏการณ์หนึ่งครับ นั่นคือสุริยุปราคาบางส่วน Partial Solar Eclipse ที่สมเด็จพระนารายณ์ทอดพระเนตรโดยทางอ้อม คือคณะบาทหลวงเยซูอิตส่องกล้องดูดาว ให้ภาพตกลงบนกระดาษ แล้ววาดภาพตามที่เห็น แล้วนำมาถวายสมเด็จพระนารายณ์ให้ทอดพระเนตร เพราะไม่สามารถมองดวงอาทิตย์โดยตรงได้ ทีนี้มีคำถามว่าทอดพระเนตรที่พระที่นั่งเย็นด้วยหรือเปล่า มีวิดีโอหนึ่งบอกว่าทอดพระเนตรที่พระที่นั่งเย็น แล้วบอกทิศบอกช่วงเวลาด้วย พอเรามาตรวจสอบข้อมูลดาราศาสตร์ และข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์ ปรากฏว่าที่บอกไว้นั้นไม่ถูกต้อง สุริยุปราคาบางส่วนที่สมเด็จพระนารายณ์ทอดพระเนตรเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเช้าวันที่ 30 เมษายน พ.ศ. 2231 หรือว่าค.ศ. 1688 ก็แสดงว่าเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก คนที่บอกผิด เขาชี้ทิศตะวันตกเฉียงใต้และช่วงเวลาบ่าย หมายความว่าดวงอาทิตย์กำลังตก ไม่ใช่กำลังขึ้น อันนี้จึงผิดไปจากข้อมูลดาราศาสตร์ ส่วนสถานที่ทอดพระเนตรสุริยุปราคาก็ไม่ใช่ที่พระที่นั่งเย็น แต่เป็นที่พระราชวังลพบุรี ซึ่งก็คือพระนารายณ์ราชนิเวศ มีการศึกษาเรื่องนี้โดยไมเคิล สมิธตี้ แล้วก็คณะของศาสตราจารย์เวนออคิสตัน ตามที่เรานำมาลงเป็นตัวอย่างนี้ครับ และจากการศึกษาของศาสตราจารย์เวนออคิสตันและคณะที่เกี่ยวกับสุริยุปราคาในสยาม ก็มีช่วงหนึ่งที่ระบุไว้ว่าข้อมูลที่สมิธตี้ได้ศึกษาไว้เป็นการยืนยัน คำกล่าวอ้างของโบชอง ซึ่งน่าจะเป็นบาทหลวงด้วยกัน ที่ว่าการสังเกตการสุริยุปราคาบางส่วนของสมเด็จพระนารายณ์ในวันที่ 30 เมษายน 2231 นั้น ดำเนินการอยู่ที่พระราชวังที่ลพบุรี ไม่ใช่ที่วัดสันเปาโล แล้วก็ไม่ใช่ที่พระที่นั่งเย็น ส่วนจะทอดพระเนตรสุริยุปราคาบางส่วนที่พระที่นั่งหลังไหนนั้น หรือณจุดไหนในพระราชวังลพบุรี ตอนนี้เรายังไม่ทราบแน่ชัด ศาสตราจารย์เวนออคิสตันและคณะได้เคยสำรวจจุดทอดพระเนตร แล้วระบุว่าเป็นอาคารหลังหนึ่งที่อยู่ทางด้านหลังของพระที่นั่งพิมานมงกุฎและพระที่นั่งจันทรพิสาร ที่เรียกว่าหมู่ตึกพระประเทียบ ทางเราสอบถามกับเจ้าหน้าที่สำนักศิลปากรที่ 4 ลพบุรีแล้วครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าหมู่ตึกพระประเทียบสร้างในสมัยรัชกาลที่ 4 พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมัยสมเด็จพระนารายณ์พื้นที่ตรงนี้เป็นที่ว่าง ไม่มีอาคารใดๆอยู่ตรงนี้ พร้อมกับเอาภาพวาดที่วิศวกรฝรั่งวาดไว้ในสมัยนั้นให้ทางเราดู ก็ยิ่งยืนยันชัดเจนว่าตรงนั้นในสมัยนั้นเป็นพื้นที่ว่าง อาจจะมีปลูกต้นไม้บ้าง แต่ที่แน่ๆไม่มีอาคารอยู่ตรงนั้น ดังนั้นจุดที่ศาสตราจารย์เวนออคิสตันไปสำรวจก็อาจจะคลาดเคลื่อน ศาสตราจารย์เวนออคิสตันคงคิดว่าอาคารตรงนั้นเป็นอาคารที่สร้างใหม่ตามแบบอาคารสมัยสมเด็จพระนารายณ์ที่พังทลายลง แต่อย่างที่บอกครับว่าพื้นที่ตรงนั้นเดิมเป็นที่ว่างไม่มีอาคาร แล้วจุดทอดพระเนตรสุริยุปราคาอยู่ตรงไหน ภายในพระราชวังลพบุรี ที่รัชกาลที่ 4 ทรงตั้งชื่อให้ใหม่ว่าพระนารายณ์ราชนิเวศ เรื่องนี้คงยากที่จะสืบหา แต่ก็มีแนวทางอยู่ว่าทอดพระเนตรทางสีหบัญชรทิศตะวันออก หรือไม่ก็สีหบัญชรทางทิศเหนือ ซึ่งก็เป็นไปได้ตามภาพวาด โดยส่องกล้องไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นทิศที่เกิดสุริยุปราคาบางส่วน กล้องก็จะหันไปทางซ้ายสอดคล้องกับภาพวาด ขออธิบายเสริมเกี่ยวกับสุริยุปราคาแบบบางส่วน Partial Solar Eclipse ที่สมเด็จพระนารายณ์ทอดพระเนตรเช้าวันที่ 30 เมษายน พ.ศ. 2231 หรือว่าค.ศ. 1688 นะครับ อันนี้เป็นตารางจากบันทึกของบาทหลวงนิกายเยซูอิต ก็ชัดเจนครับว่าสุริยุปราคาเนี้ยเกิดในช่วงเช้า เริ่มเวลา 6:40 น.
บังมากสุดในเวลา 7:35 น.เลิกบังเวลา 8:35 น.มาดูมุมเงยหรือว่าอัลติจูดแล้วก็มุมทิศหรือว่าอาซิมุตนะครับ จะเห็นว่ามุมเงยเนี่ยเพิ่มขึ้นก็คือดวงอาทิตย์กำลังสูงขึ้น มุมทิศ 77 องศา 80 องศา และ 82 องศา อันนี้บอกเราว่าสุริยุปราคาเนี่ยเกิดทางทิศตะวันออกค่อนไปทางทิศเหนือเล็กน้อย ส่วนอันนี้เป็นแผนที่ดาวจากเว็บสเตลาเรียม ย้อนกลับไปในเช้าวันนั้น เราเซตตำแหน่งสังเกตการณ์ที่พระนารายณ์ราชนิเวศ จะเห็นว่าสุริยุปราคาเกิดทางทิศตะวันออกค่อนไปทางทิศเหนือเล็กน้อย ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ค่อยๆขึ้นมาทางทิศนี้ ดวงจันทร์ค่อยๆบังดวงอาทิตย์มากขึ้น ส่วนอันนี้เป็นแผนที่แนวเงามืดของสุริยุปราคาที่พาดผ่านประเทศต่างๆอันที่จริงเนี่ยสุริยุปราคาครั้งนั้นเนี่ยเป็นสุริยุปราคาเต็มดวง เงามืดพาดผ่านอินเดีย บังคลาเทศ พม่า จีน ข้ามไป阿拉斯ก้า แล้วไปสิ้นสุดที่แคนาดา แต่ในสยามและที่ลพบุรีมองเห็นเป็นสุริยุปราคาแบบบางส่วนครับ ทั้งหมดที่ทางเรา PJN Cinematic นำเสนอมานี้ ก็เพื่อให้ท่านผู้ชมมีความเข้าใจถูกต้องในเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยเฉพาะเหตุการณ์สำคัญทางดาราศาสตร์ 2 เหตุการณ์ คือจันทรุปราคาเต็มดวง เช้ามืดวันที่ 11 ธันวาคม พ.ศ. 2228 และสุริยุปราคาบางส่วน เช้าวันที่ 30 เมษายน พ.ศ. 2231 ซึ่งสมเด็จพระนารายณ์ทอดพระเนตรทั้งสองปรากฏการณ์นี้ ดาราศาสตร์เป็นส่วนหนึ่งของวิทยาศาสตร์ แม้เหตุการณ์นี้ผ่านมานาน 300 กว่าปีแล้ว แต่ก็มีบันทึกในฐานข้อมูลดาราศาสตร์ ในระบบซอฟต์แวร์แผนที่ดาว อย่างเช่นสเตลเรียม ที่เรานำมาให้ชมครับ ข้อมูลพวกนี้ไม่โกหกเราแน่ เกิดทิศไหน เวลาเท่าไหร่ เช็คได้ครับ และนี่ก็เป็นหมุดหมายสำคัญของดาราศาสตร์ไทย ที่พระมหากษัตริย์ทรงสนพระทัยและทอดพระเนตรด้วยพระองค์เอง เป็นมรดกตกทอดมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์ ในสมัยรัชกาลที่ 4 ที่ทรงคำนวณสุริยุปราคาเต็มดวงได้อย่างแม่นยำ ว่าจะเกิดขึ้นในสยามในวันที่ 18 สิงหาคม พ.ศ. 2411 ที่ว่ากอที่ประจวบคีรีขันธ์ นับเป็นเวลาห่างกันเกือบ 183 ปีเลยทีเดียวครับ นับจากจันทรุปราคาเต็มดวงที่พระที่นั่งเย็นลพบุรี วิดีโอนี้หากมีผิดพลาดคลาดเคลื่อนประการใด ทางเราขออภัยมาณโอกาสนี้ครับ ขอบคุณครับ